แอฟทักษอรมีของดีอะไร ล่าสุดทำหนุ่มคนนี้เขินหน้าแดง กลางสามแซบเป็นแม่ลูกหนึ่ง ที่สวยและเสน่ห์แรงมากสำหรับแอฟทักษอรหลังจากที่เธอผันตัวเองเป็นสาวโสด ตอนนี้บอกเลยว่า มีหนุ่มรุ่นน้องรุมต่อ รุมขายขนมจีบกันเพียบเลย อย่างล่าสุดในรายการสามแซบเทป เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมทีมนักแสดงเรื่อง เลือดเจ้าพระยา หนึ่งในนั้นคือนักแสดงหนุ่ม ริววชิรวิชญ์ที่ต้องมาแสดงฉากจำลอง จีบสาวกลางรายการ และสาวสวยคนนั้นก็ไม่ใช่ใคร คือแอฟทักษอร โดยหนุ่มริวได้พูดสำเนียงสุพรรณพร้อมบทที่ว่า วันนี้เธอสวยจังนะจ้าสอยดาว ไหนไหนวันนี้ ก็มาอยู่ต่อหน้าพ่อแก้วแม่แก้วแล้ว ฉันก็อยากจะขออนุญาต เป็นแฟนกับเขาได้ไหมจ๊ะ ซึ่งริวเองเขินจนไม่มองหน้า และพี่หนุ่มแซวว่า ก็มองหน้าเขานู้นสิ หลังจากนั้น บูมได้ถามริวว่า แบบนี้สเปคไหม เรียบร้อยน่ารักอ่อนโยนอ่อนหวาน ริวก็บอกต่อว่า พี่แอฟน่ารักครับ หนุ่มกรรชัย แต่เชื่อไหมนักแสดงรุ่นนี้ มาแล้วเขินแม่แอฟทุกคนเลย แอฟก็เขาไม่มีตัวเล่นไง ก็โสดอยู่คนเดียวบนเวทีนี้